안녕하세요 สวัสดี เอฟ ซี จุ๊บแจงวินวันนี้อยู่กับ SBOTOP กันอีกแล้วจ้ากับเกม Kitty Neko นะจ๊ะ เมียวอิจินี่ซาเมียวอาริกาตา ก็อยู่กับเกม Kitty Neko นั่นแหละจ้ะ ก็ พกมาหนึ่งหมื่นวันนี้สีบวกจังได ก็ไปดูกันเลยนะจ๊ะ ไป โอ้โห ดอกนี้ สวยงามแบบท้องเรื่อง อีเหี้ย สี่หมื่นอียังไม่ได้ทำพี่อะไรเลย เกินไปไหม อีสัตว์ กูต้องเลิกแล้วไหม สำหรับตอนนี้ก็ โดนมาแล้วค่ะดอกแรกห้าหมื่นเหี้ย กูงง กูงงแล้ว SBOTOP ของจริง ใครที่อยากทดลอง อยากไปลองบวกกันแบบจุกๆก็ไปที่ SBOTOP ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ โอ้ย บวกขนาดนี้กูต้องกดอีกปะ ไม่ต้องหรอกปะ หลังจากนี้กูก็ถอนเลยละกันค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเล่นเยอะมันจีดูดเด้อ บวกมาขนาดนี้มึงถอนเถอะอีสัตว์ สำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด subscribe อยากให้เล่นเกมไหนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ ไปกันนะ บ๊ายบาย ฝากด้วยจ้ะ SBOTOP SBOTOP ไม่หมู SBOTOP ไม่หมู แต่ที่รู้ๆอยู่บวกง่ายเวอร์